สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม อีโคคาร์ เทอร์โบ นะครับ ประหยัดมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ Nissan New Almera นะครับ ปี 2021 เครื่อง 1.0 นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส มือเดียวป้ายแดง มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ ชุดแต่งจากศูนย์มาเลยครับ รถโดยรวมสวย และก็ประหยัดมากๆนะครับ ประมาณ 20 กิโลต่อลิตรนะครับ ในอัตราวิ่ง 110-120 นะครับ โดยประมาณนะครับ 20 กิโลลิตรนะครับ ใครสนใจนะครับ สภาพงามจัดเลยครับ มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชนนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ เอกสารครบนะครับ ภายในก็งาม ออปชั่นก็มีภายนอกก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ เน้นใช้งานทนทานดูแลสบายครับ นี่ครับ เครื่องเทอร์โบนะครับ 1.0 ออโต้เทอร์โบ รถโดยรวมสวยครับ ไม่เคยชนประวัติดีมากๆ ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ ระบบ keyless นะครับ สัมผัสเปิดประตูนะครับ แล้วก็มีฝาท้ายเปิดประตูโดยสัมผัสนะครับ โดยรวมสวยมากๆนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก push start นะครับ รถโดยรวมสวยครบจบแน่นอน ถ้าเน้นหารถประหยัดนะครับ ยังไม่ถึงรถไฟฟ้าก็มาทาง อีโคคาร์ เทอร์โบ ดูนะครับ รับรองว่าแจ่มจริงๆนะครับ ถ้าวิ่งประมาณสัก 70-80 กิโลถึง 100 ก็น่าจะอยู่ประมาณ 25 กิโลลิตรนะครับ ถ้าวิ่งประมาณ 110ถึง120 อย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะอยู่ช่วง 19ถึง20 กิโลลิตร ประหยัดมากๆนะครับ ดูภายในสุดสวย แล้วก็ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็ดำหล่อๆแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบพิจารณานะครับ มีมาไม่บ่อยแล้วมีมาแล้วจะหายเว็บ หายเร็วมากนะครับ พวกตระกูลเทอร์โบเนี่ย แล้วเป็น Nissan Almera Turbo ด้วยนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ปี 2021 นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนนะครับ เอกสารคู่มือ book อยู่ครบนะครับ กุญแจรีโมทไมล์แท้นะครับ 148,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ เพราะว่าซื้ออีโคคาร์ก็ต้องเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็ดูแลสภาพดี ดูแลศูนย์ แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ก็ถ้าเน้นใช้งานเอาไปเลยครับ รับรองว่าไม่ต้องถึงรถไฟฟ้าแล้วก็ประหยัดได้นะครับ เพราะคันนี้แค่ 289,000 แล้วก็ผ่อน 5,900 โดยประมาณผ่อน 6 ปี เครดิตดี ออกรถ0 บาทได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รีบพิจารณา รีบตัดสินใจนะครับ ผมคัดเช็คสวยๆหล่อๆมาฝากนะครับ ส่วนหน้าที่การตัดสินใจเป็นของสมาชิกนะครับ ชอบไว้แบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ ไม่ถึงรถไฟฟ้า ถ้าเน้นประหยัดเน้นใช้งานยังดูแลง่ายๆ ก็มาทางนี้ครับ รับรองว่าราคาไม่ถึง 300,000 ก็ประหยัดได้แล้วนะครับ นี่เลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้ทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่ที่มีนบุรีนะครับ รถสวยรถดีรถคัดเช็คเรียบร้อยประวัติงามๆแบบนี้นะครับ เน้นใช้งานผ่อนชิวๆนะครับสำหรับ 5,900 นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่เราก็เติมน้ำมันไม่แพงนะครับ แล้วก็ใช้ไปเลยครับหล่อๆเลยครับ ประหยัดมากๆ สวยครบจบกับ Nissan New Almera นะครับ นี่ครับชุดแต่งจากศูนย์เลยนะครับ งามครับ จบแน่นอนราคาสภาพแจ่มๆนะครับ เน้นใช้งานเน้นทนดูแลสบาย หล่อมากประหยัดมากสุดยอดเลยครับ ปี 2021 มือเดียวป้ายแดงประวัติดีชัด ไม่มีหมก ไม่มีกรอไมล์นะครับ ไมล์แท้มาแบบไหนแบบนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากด้วยครับ ฝากด้วย รถโดยรวมสวยครบจบ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เน้นนะครับ ประหยัดหล่อๆก็ต้องตัวนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณา